เรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่การประชุมสัญจรเนี่ยได้เวียนกลับมาให้ตำบลบางละมุงของเรานะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะคะของสตรีอำเภอสัญจรนะคะซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะจากที่ท่านประธาน นะคะจะเห็นได้ว่า เราเขาเรียกว่าวันนี้เราเน้นความเท่าเทียมนะคะคนที่พุธและวันพฤหัสนะคะโดยเจ้าของโครงการก็คือท่านเลขา ประธานตำบลตะเคียนเตี้ยนะคะเราไม่ขอนายกนะคะเราขอประธานของนายกนะคะก็ขอขอบคุณด้วยก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยต้องใส่โจงกระเบนแล้วก็ใส่ทั้งเสื้อยืดนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับสตรี สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะท่านประธานสตรีอำเภอบางละมุงนะคะก็เดี๋ยวเรามาชมการแสดงนะ อย่ากระพริบตา
Mini heart หน่อยไหมคะ mini heart
นะคะเป็นทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาทนะคะจำนวน 12 ทุนค่ะ
สัญจรนะคะ ครั้งที่ 5 วัตถุประสงค์เพื่อปรึกษาหารือจัดทำแผนการดำเนินงานของสตรีและสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการสตรีของแต่ละตำบลนะคะ ดำเนินการได้ เร็วมากขึ้นนะคะ 11 อำเภอที่เขาต้องสัญจรนะคะ ครั้งที่แล้วมานี่ไปบ่อทอง ครั้งหน้าเขาจะไปบ้านบือค่ะ ในการยากแก่ผู้ยากจน พัฒนาคนช่วงวัยนะคะ ซึ่ง คัดเลือกสตรีเป็นบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่นเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ท่านประธานแต่ละตำบลได้คัดกรองว่ามี บุคคลที่จะได้รับรางวัล
จังหวัดแต่มันจะอยู่ในวาระที่32นะครับผมขออนุญาตกระโดดขึ้นมาวาระ32ก่อนเลยนะ คือปกติเนี่ยเรา ทางอบจด้านพัฒนาสังคมอีกหนึ่งคนนะครับจะไปรับโล่นะฮะรับโล่กันแล้วก็แต่งสวยๆกันไปวันนั้นนะฮะทีนี้ปีนี้ก็เราก็เลยคัดเลือกคนก่อนว่าเราจะเอาใครซึ่งในวาระเนี่ยเราประชุมย่อยแล้วก็คัดเลือกไว้แล้วว่า2คนนะครับก็คนหนึ่งนะฮะด้านพัฒนาชุมชนเนี่ยเราก็เลือกคุณ ด้านพัฒนาชุมชนเลือกคุณศรีรัตน์ยอดมณีนะครับเป็นประธานกพสตของตำบลห้วยใหญ่นะครับแล้วด้านพัฒนาสังคมก็เลือกคุณบุญมานะครับเจ บุญนภาครับเจ พอดีไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ตัวนิดนึงครับขอตัว คุณบุญนภากับคุณศรีรัตน์นะฮะครับ นะครับเราจะได้มีตัวสตรีดีเด่นในระดับตำบลด้วยนะครับตำบลด้วยก็คือแล้วอาจจะรับการทำโครงการนี้มาด้วยนะครับเดี๋ยวก็เป็นในวาระที่32ในรายละเอียดเดี๋ยวในประชุมกพสจนะฮะครั้งต่อไปเนี่ยกำหนดที่บ้านบึงเป็นเจ้าภาพนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรื่องสถานที่นี่จะกำหนดให้ทราบ
ของพระป่าที่ได้แต่ละ ตำบลนะคะ ได้มอบมา 10,000 บาท คณะกรรมการพัฒนาสตรี คณะกรรมการพัฒนา สตรีเขาไม้แก้ว 3,400 บาท ใน พระสงฆ์และสามเณรอาพาธอีก 15,000 บาท กรรมการพัฒนาสตรีเมืองพัทยา 89,050 บาท รวมเป็น
ผู้ไม่เข้าร่วมประชุมนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ หากมีข้อเสนอแนะหรือข้อแก้ไขนะคะ ให้ชี้แจงแล้วก็แจ้งกับ